สำหรับงานสัมมนาในวันนี้นะคะ ถือเป็นโอกาสครบรอบ 30 ปี TDRI เรามีหัวข้อในการนำเสนอหลักคือประเทศไทยใน 3 ทศวรรษหน้า 4 ความท้าทายเพื่อการเติบโตอย่างมีคุณภาพ ค่ะ ดิฉันขอเริ่มงานสัมมนานะคะ ดิฉันบุญวราสุมโนในนามของคณะผู้จัดสัมมนาขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานสัมมนาวิชาการประจำปี 2557 เรื่องประเทศไทยใน 3 ทศวรรษหน้า 4 ความท้าทายเพื่อการเติบโตอย่างมีคุณภาพ ซึ่งเป็นหัวข้อที่กำลังได้รับความสนใจเป็นอย่างมากจากหลายภาคส่วน ทั้งในสังคมไทยและเวทีระหว่างประเทศ ว่าในอีก 30 ปีข้างหน้านี้ ประเทศไทยจะดำเนินไปในทิศทางใดและอย่างไร โดยงานสัมมนาในปีนี้เป็นความร่วมมือระหว่างหลายหน่วยงาน ได้แก่ มูลนิธิชัยพัฒนา สำนักงานคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ มูลนิธิฟรีดริคแอร์แบท และมูลนิธิสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทย หรือ TDRI การสัมมนาในครั้งนี้ประกอบด้วยผู้เข้าร่วมสัมมนาทั้งจากภาครัฐ ภาคเอกชน นักวิชาการ หน่วยงานอิสระ ตัวแทนภาคประชาสังคม และสื่อมวลชนเป็นจำนวนมากค่ะ ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญคุณโฆสิต ปั้นเปี่ยมรัษฎ์ ประธานสภาสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทย ขึ้นกล่าวเปิดงานสัมมนาค่ะ
ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ในนามประธานสถาบันและคณะกรรมการบริหารสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศ หรือ TDRI ผมมีความยินดีอย่างยิ่งที่จะต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การสัมมนาวิชาการประจำปี 2557 ซึ่งปีนี้นับเป็นปีที่สำคัญอย่างยิ่งของ TDRI เพราะเป็นปีที่เรามีอายุครบ 30 ปี ท่านผู้มีเกียรติครับ ตลอดระยะเวลา 3 ทศวรรษที่ผ่านมา ในฐานะ Think Tank หรือคลังสมองของประเทศ TDRI ได้สร้างองค์ความรู้เกี่ยวกับเศรษฐกิจ และนโยบายสาธารณะของไทยในด้านต่างๆ มาอย่างต่อเนื่อง และได้มีส่วนสำคัญในการผลักดันนโยบายที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศ ร่วมกับหน่วยงานอื่นๆ จากองค์ความรู้ที่ได้มาจากการดำเนินการวิจัยอย่างอิสระ โดยไม่ได้รับเงินอุดหนุนโดยตรงจากรัฐบาล ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา TDRI ได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวาง ทั้งจากในและต่างประเทศ สำหรับในประเทศไทย บทวิเคราะห์และข้อเสนอแนะ ของนักวิจัย TDRI ได้รับการรายงานโดยสื่อต่างๆมากมาย เฉพาะในสื่อสิ่งพิมพ์เพียงอย่างเดียว ก็มีไม่น้อยกว่า 2,000 ครั้งต่อปี ในปี 2555 หนังสือพิมพ์ Bangkok Post ได้ยกย่อง TDRI ให้เป็น Person of the Year นอกจากนี้ นักวิจัยระดับอาวุโสของ TDRI หลายท่าน ยังได้รับการยกย่อง และได้รับรางวัล ด้านการวิจัยต่างๆเป็นจำนวนมาก ส่วนในด้านต่างประเทศนั้น TDRI ก็ได้รับการยอมรับอย่างสูง จากผู้นำทางความคิด และจากสื่อต่างๆมากมายเช่นเดียวกัน เช่นนิตยสาร The Economist เคยกล่าวถึง TDRI ว่าเป็น Thailand's most respected economic think tank ประเทศที่กำลังพัฒนาหลายประเทศ ก็ได้ขอโมเดล ของ TDRI ไปศึกษา เพื่อใช้เป็นต้นแบบ ในการจัดตั้งหน่วยงานวิจัยด้านนโยบายในประเทศของเขา ท่านผู้มีเกียรติครับ ขณะนี้ เป็นช่วงเวลาที่สำคัญอย่างยิ่ง เพราะประเทศไทยของเรากำลังอยู่ในระหว่างการเปลี่ยนผ่านครั้งสำคัญ ทั้งในทางเศรษฐกิจ สังคม และการเมือง ผมจึงคาดหวังเป็นอย่างยิ่งว่า TDRI จะได้มีส่วนร่วมกับภาคส่วนต่างๆในการผลักดัน นโยบายที่เป็นประโยชน์ต่อสาธารณะ ตามคำขวัญของสถาบัน ที่ต้องการจะเป็น สถาบันวิชาการอิสระ ร่วมสร้างสรรค์นโยบายสาธารณะ เพื่อประโยชน์ของสังคมไทย ในวาระครบรอบ 30 ปีของ TDRI ผมเห็นว่า เป็นโอกาสอันดีที่เราจะมาช่วยกัน ทบทวนแนวทางการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของไทย ตลอดเวลา 30 ปีที่ผ่านมา และมองภาพเศรษฐกิจของและสังคมไทยต่อเนื่องไปอีกใน 30 ปีข้างหน้า ว่ามีความท้าทายต่างๆอย่างไร ตามหัวข้อการสัมมนาวิชาการครั้งนี้ คือประเทศไทย ใน3 ทศวรรษหน้า 4 ความท้าทาย เพื่อการเติบโตอย่างมีคุณภาพ ท่านผู้มีเกียรติครับ บทเรียนประการสำคัญ ที่ได้จากการทบทวน แนวทางการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมไทยที่ผ่านมาก็คือ ประเทศไทยสามารถสร้างการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ ในระดับสูงอย่างต่อเนื่องกันมา ระยะหนึ่ง จากการสนับสนุนการลงทุนจากต่างประเทศ การพัฒนาภาคการผลิตโดยเฉพาะ ในด้านอุตสาหกรรม ซึ่งเน้นการส่งออกไปยังตลาดโลก โดยอาศัยแรงงานจำนวนมาก และค่าจ้างแรงงานราคาถูก ดังจะเห็นได้ว่า โมเดลการพัฒนาดังกล่าว สามารถสร้างความเจริญเติบโตเฉลี่ย ได้ถึงร้อยละ 7.6 ในช่วงเวลายาวนานถึง 36 ปี ระหว่างปี 2504 ถึง 2539 อย่างไรก็ดี นับตั้งแต่วิกฤตเศรษฐกิจครั้งสำคัญ ในปี 2540 อัตราความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจของไทยโดยเฉลี่ย ได้ลดลงอย่างชัดเจน คือในห้วงเวลา 17 ปี ระหว่างปี 2540 ถึงปี 2556 อัตราความเจริญของไทยเฉลี่ยเพียงร้อยละ 3 เทียบกับร้อยละ 7.6 ในระยะ 36 ปีก่อนหน้านั้น นอกจากนั้น ในห้วงเวลา 2 ปีที่ผ่านมา การส่งออกของไทย ซึ่งเคยเคลื่อนไหว ตามภาวะการค้าของโลก กลับไม่สามารถขยายตัวได้ มูลค่าการส่งออกของไทยลดลง ในปี 2556 และยังคงลดลงนับจนถึงเดือนกันยายนของปีนี้ ทั้งๆที่ภาวะการค้าของโลกได้ปรับตัวสูงขึ้นในช่วงเวลาดังกล่าว การชะลอตัว ของความเจริญเติบโต ทั้งในด้านเศรษฐกิจส่วนรวม และในด้านการส่งออก เกิดขึ้นในขณะที่สังคมไทย กำลังเปลี่ยนแปลงเข้าสู่สังคม สูงอายุ โดยประชากรอายุ 65 ปีขึ้นไป จะมีจำนวนเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว การเข้าสู่สังคมสูงอายุนี้ หมายถึงปัจจัยหลัก ที่เคยสนับสนุนการเจริญเติบโต คือจำนวนแรงงานของไทย จะลดน้อยลงในอนาคต ในขณะที่คนไทย จำเป็น ต้องมีการออมเพิ่มขึ้นอย่างมาก เพื่อดูแลตนเอง ที่มีอายุยืนยาวขึ้น นอกจากนั้น ภาระของภาครัฐ ในการดูแลประชาชนด้านสวัสดิการสังคม ก็มีแนวโน้มที่จะต้องเพิ่มขึ้น อย่างรวดเร็ว ในขณะที่ฐานการเก็บภาษีอากรของไทยในปัจจุบัน มีขนาดเล็กเพียงประมาณร้อยละ 17 ของ GDP เท่านั้น ทั้งหมดนี้ เป็นความท้าทาย สำคัญของประเทศ ที่จะต้องมีการร่วมกันพิจารณา ซึ่งในวันนี้นอกจากการนำเสนอบทความของนักวิชาการแล้ว เรายังได้รับเกียรติเป็นอย่างสูง จากท่านอานันท์ปันยารชุน อดีตนายกรัฐมนตรี และอดีตประธานสภาสถาบัน และคณะกรรมการบริหารสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทย มาร่วมสนทนาด้วย ในหัวข้อสังคมเศรษฐกิจไทย ความท้าทายและการปฏิรูป ท่านผู้มีเกียรติครับ ผมหวังว่าการสัมมนาวิชาการประจำปี ในปีนี้ จะมีส่วนช่วยตอบโจทย์ที่สำคัญของประเทศ และเปิดประเด็นให้สังคมไทยช่วยกันอภิปราย ถึงทิศทางในการพัฒนาประเทศที่เหมาะสมในระยะยาว สุดท้ายนี้ในนามของ สถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทย ผมขอขอบพระคุณคณะผู้ร่วมจัดการสัมมนาทุกองค์กร ได้แก่มูลนิธิชัยพัฒนา สำนักงานคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ มูลนิธิฟรีดริคเอแบค ตลอดจนท่านผู้มีเกียรติ ที่เข้าร่วมการสัมมนาในวันนี้ ผมขออวยพรให้การดำเนินงานสัมมนาในครั้งนี้ บรรลุวัตถุประสงค์ทุกประการ ขอขอบพระคุณครับ